มีเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะอายุ
ครับ
19 ถูกตำรวจจับในท้องที่ที่อำเภอเวียงแหงที่เชียงใหม่นะครับ ข้อหาก็คือไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในเขตจังหวัดเชียงใหม่หลายครั้งหลายท้องที่โดยใช้ปืนอัดลมแบบกึ่ง automatic เป็นปืนปลอม
อา
นะเป็นปืนอัดลมปืนปลอมแต่เข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในร้าน
ครับ
7-Eleven เนี่ยจริงๆนะครับ และตำรวจก็สืบทราบว่า หมอนี่ พอได้เงินมาแล้วก็มักจะมาเล่นเกมที่ร้านเกมร้านเดิมด้วยนะฮะ ร้านเกมแอดเน็ตถนนหมื่นด้ามพร้าวนะครับ หมื่นด้ามพร้าวครด ที่ช้างเผือก ก็มาจับกลุ่มเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่ง แล้วนายบรรหารลุงทุนนะฮะคนนี้นะฮะอายุ 19 ปีบรรหารนะฮะ ก็ยอมรับว่าใช้รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ร้าน 7-Eleven เท่าที่จำได้เนี่ย4 ครั้ง 7 ตุลาคมนะครับตี 2:40 ได้เงินมา 3,000 บาท ครั้งที่ 2 13 ตุลาคม ประมาณตี 5ได้เงิน 800 บาทที่สาขาสีปิงเมือง ครั้งที่ 39 ตุลาคมนะฮะตี 2 กว่าที่สาขาสีบัวเงินได้เงิน 3,000 แล้วก็โทรศัพท์ BlackBerry นะฮะครั้งสุดท้ายก็ 18 ตุลาคมตี
ครับ
1:40 ที่ปั๊มแก๊ส LPG สาขา4แยกสนามบิน นี่ฮะ ก็ถูกจับได้
อืม
ก็ก่อเหตุซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตรงนี้แหละฮะ
ครับ
โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นได้เงินมาก็บางทีได้หลักร้อยไม่กี่ร้อยได้แล้วก็มาเล่นเกม
อืม อ๋อ
นะฮะหมดเงินหมดก็เอามอเตอร์ไซค์ไปปล้นใหม่
ทำอีก
ทำอีกแล้วก็จะไปทำตอนเนี่ยฮะตี 1ตี 2ตี 3ตี 4โอ้ นี่ฮะ
ถูกจับได้
ที่เชียงใหม่ถูกจับจนได้
ครับ
ครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ทางรองผู้กำกับสภ.เมืองพัทยานะครับได้รับแจ้ง จากร้อยตำรวจตรีหญิงทวันรัตน์นะครับ
ครับ
ว่าได้ร่วมกับตำรวจอาสาจับกลุ่มแก๊งล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวนะฮะ ไปล้วงกระเป๋าบนรถสองแถว บริเวณทางเข้าพัทยาซิตี้วอล์กแล้วก็จับมาได้ทั้งหมด3คนนะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงอีก2คนผู้ชายชื่อบัญชายศยิ่งยง อีก2คนชื่อดรุณีบุญเกิดกับสุเนศเขียวสะอาดนะครับ3คนนี้เนี่ยไปล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวอายุเยอะนะฮะอายุ68แล้วฮะ
ครับ
มิสเตอร์มัลคอมเนี่ยนะฮะ บัญชาเนี่ย ปรากฏว่าเจอกระเป๋าสตางค์นะครับภายในมีเงินสกุลดอลลาร์372ดอลลาร์ เงินไทย 4,820 บาทแต่ผู้เสียหายเนี่ยนะฮะคุณเมาคอมเนี่ยบอกว่ายังมีแบงค์ใบละ100ดอลลาร์หายไปอีก6ใบนะฮะ
ยังได้ไม่ครบ
ยังได้ไม่ครบ
ครับ
ก็สอบถามบัญชาหมอนี่มันไวมากเลย
อืม
บอกว่าตอนที่ตำรวจสอบปากคำอยู่เนี่ยนะฮะ ระหว่างสอบปากคำก็หาโอกาสเอาของกลางเอาแบงค์ที่เหลือเนี่ยทิ้งไว้ใต้โซฟาในห้องสอบสวนของตำรวจนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
โอ้โห นี่นะฮะเสร็จแล้วก็มาสอบปากคำ อีก2คนซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ในแก๊งเดียวกันแต่ไม่มีใครยอมรับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยอมรับนะฮะ
ครับ
ตำรวจก็เลยบอกก็ให้ตำรวจหญิงอีกคนหนึ่งไปค้นตัว2คนนี้นะครับปรากฏว่า เงินดอลลาร์นะครับใบละ 100ดอลลาร์อีก5ใบเนี่ย
หาเจอไหม
ซ่อนอยู่ใน อวัยวะเพศของ นางดารุณี
โอ้โหนี่
อืม
ไปเจออยู่ในนั้นน่ะ
โอ้ตายแล้วเปียกเลยมันจม
ดูว่า
<laughs> เขาไปล้างน้ำหรือเปล่า
ฮะ
อาจจะเอาไปล้างน้ำอาจจะ
มัน อาจจะไม่ได้เปียกก็ได้แต่เขาไปล้างน้ำ
เขาข่าวไม่ได้บอกไปล้างน้ำนี่ ข่าวจะไม่ได้บอกคุณก็จะไปมันอาจจะไม่ใช่ ข่าวบอกว่าไปล้างน้ำ
เปล่า
วิเคราะห์ดู ว่ามันโอ้โหมันอะไรมันจะเปียกโชกขนาดนั้น
โอ้ไอ้แก๊งนี้เนี่ยนะ
อืม
ถูกจับมาแล้วหลายครั้งพอพ้นโทษออกมา ถูกด้วยความที่ถูกจับมาแล้วหลายครั้งเนี่ยพอพ้นโทษออกมาตำรวจเขาก็ให้สายลับสะกดรอยตาม แล้วมันล้วงกระเป๋าบนรถสองแถวนี่นะ สายลับเขาตามไปด้วยเขาเห็นตอนล้วงเลย
โอ้พอรู้อยู่แล้วแก๊งนี้ออกมาเนี่ยมันต้องล้วงแน่
จับได้คาหนังคาเขาเลย ต้องล้วงแน่
เออ
โอ้แล้วมันก็ล้วงจริงๆโอ้โห
ก็ล้วงจริงๆทำจริงๆโอ้
แต่วิธีการซ่อนของกลางนี่โอ้โหสุดยอด
มัน
โอ้ย
ซ่อนไว้ที่ไหน
แม่ คือไม่ยอมให้ตำรวจเจอของกลางอ่ะ
เออ
ตำรวจเขาก็ต้องรู้ว่า ในเมื่อของกลางอยู่กับตัวของคนร้ายเนี่ย
ครับ
ยังไงมันต้องมีมันต้องซุกสักที่หนึ่งอ่ะ
ใช่
อืม
โอ้โห
โอ้โห
เรานึกดูดิคนที่ได้แบงค์นี้ไปใช้ต่อเนี่ย
ใส่เข้าไป
เขาก็ไม่รู้หรอกแหม มาก เขาใครก็จะไปรู้ล่ะ
เออ
ก็นี่ก็คืนผู้เสียหายไปใช่ไหมคืนฝรั่งคนนี้ไป
ครับ
ก็ต้องคืนเข้าไป
คืนกลับไป
อืม
ฝรั่งคนนี้จะเอาไหม
ก็ต้องรีบเอาไปใช้ก่อน <laughs> เอาไปแลกก่อน
แม่มันซ่อนที่ไหนไม่ซ่อนมันถ้าเกิดแบบม้วนๆแล้วซ่อนเข้าไปในรูหูก็ว่าไปอย่าง
โอ้โห
จะทิ่มใส่เข้าไปได้ไงรูหู ทิ่มเข้าไปได้ไง
ใช่ไหม
รูหูมันเล็กกว่า
อะไรเป็นโจง
เปล่า ไม่มันเข้าไม่ได้แบงค์มันใหญ่
เหรอฮะ
อ่ะ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ย จริงๆแล้ว คณะอนุกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการสื่อสารนะครับของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขามีการนัดหมาย บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกรณีทุจริตเงินค่าโฆษณาระหว่างบริษัทไร่ส้มกับอสมทเนี่ย
แล้วนี่บรรจง
เข้ามาชี้แจง
เขาตามคดีนี้ตลอด
นะครับ
มาทางนี้ตลอดเลย
แล้ว
ไง
คุณวัชระเพชรทองเนี่ยเขาบอกก่อนหน้านี้แล้วเขาบอกเขาส่งหนังสือเชิญไปยังคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคนที่มาชี้แจงเนี่ยนะครับไม่มีคุณสรยุทธ์
อืม
คุณสรยุทธ์ ให้เหตุผลบอกว่าไม่ได้รับเอกสารเชิญนะฮะแต่ว่ามีตัวแทนจากอสมทจากช่อง3จากปปชเนี่ยมาชี้แจงนะครับ ตัวแทนจากช่อง3เนี่ยก็คือคุณคชาชาญมงคลเจริญนะครับเป็นรองกรรมการผู้จัดการของช่อง3เนี่ย ก็ยืนยันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยึดตามมาตรฐานจริยธรรมวิชาชีพข่าวนะฮะแม้ไม่ระบุเป็นเอกสารจริยธรรมแต่ว่ามีจารีตซึ่งจะรับไปตรวจสอบแต่ก็บอกว่าช่อง3เนี่ยถือว่าเป็นช่วงปลายน้ำต้นน้ำอยู่ที่ช่อง9ปปชชี้มูลคุณสรยุทธ์ก็ต้องไปต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมถ้าหากสุดท้ายพบว่าผิดคุณสรยุทธ์ก็คงจะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็ยอมรับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับว่ามูลค่าการตลาดของช่อง3เนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าคุณสรยุทธ์นี่แหละนะฮะ
อืม
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ที่ร่วมประชุมกับอนุกรรมาธิการเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นแย้งขึ้นมาเลยบอกว่า
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบวิชาชีพข่าวกับวิชาชีพการแพทย์เนี่ยอย่างหมอเนี่ยถ้าเกิดเขาพบว่ามีการทำผิดทางจริยธรรมก็พักใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ หรืออาจจะว่ากล่าวตักเตือนดังนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับช่อง3ที่มาบอกว่าต้องรอให้ปปชเนี่ยชี้มูลความผิดแล้วจะ ให้ไปต่อสู้ตามกระบวนการตามยุติธรรมก่อนให้คดีถึงที่สุดก่อนแล้วค่อยมาดำเนินการต่อ ก็ไม่เห็นด้วยแบบนี้นะฮะ
อืมอืม
คือเหมือนกับไม่ต้องรอให้แยก
ไม่ต้องรอ
ใช่ไหม
ก็เปรียบเทียบกับ
เรื่องของจริยธรรมก็จริยธรรมอาญาก็อาญา
เปรียบเทียบกับหมอไง
อืม อ่า
เปรียบเทียบกับหมอนะครับขณะที่ปปชบอกตอนนี้เนี่ยวันนี้ปปชก็คือรองเลขาธิการคุณวชิระสงบพันธ์มาชี้แจงบอกว่าเตรียมยื่นเอกสารต่ออัยการสูงสุดในวันที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับหลังจากนั้นก็ต้องรออัยการว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่าแล้วจะส่งเรื่องให้ช่อง 3 พิจารณาความผิดทางวินัยของคุณสรยุทธ์ต่อนะฮะ
อืมอืม
คุณวัชระบอกว่าวันนี้คุณสรยุทธ์ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวนัดใหม่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เนี่ยจะเชิญคุณสรยุทธ์จะเชิญผู้แทนอัยการสูงสุดแล้วก็นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์มาให้ข้อมูลต่อ
อืม
นี่
แล้วเขาจะมาไหม
ก็
มาไหม
เชิญให้ถึงสิ ต้องฝากจดหมายใครไปยื่นถึงมือไม่งั้นเดี๋ยวก็บอกว่าไม่ได้รับหนังสืออีก
ทีละเอาแพ้ก็ที
ทำไมต้องผมอ่ะ
ใช่
ทำไมต้องผมอ่ะ
ก็เห็นตามอยู่ที่
ให้คนอื่นเข้าไปยื่นก็ได้
ก็เจอกันทุกวันไม่ใช่เหรอ
ให้คนอื่นเข้าไปยื่นก็ได้ผมทำหน้าที่ของผม
ครับ
ผมไปยื่นหนังสือ
หนึ่งพฤศจิใช่ไหม
1 พฤศจิ
1 พฤศจิ
ก็จะนัดใหม่
ครับ
ลองดูว่ามาเปล่านะฮะ
เราพักกันอีกครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ